ดัง Go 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 ส่งอะไร
Rolling one two three action.
ภูอย่าบังดิ ภูอย่าบังดิ
ไอ้บูมเห็นเปล่าที่ไอ้บูมเนี่ยไอ้บูมอยู่ขวาก็ได้ ไปลงมา ไอ้บูมไอ้บูมบูมตรง
เขาหาบอลขยับ ขอเล่นบอลเปลี่ยน เปลี่ยน แม่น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 ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ง่าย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  ง่ายง่ายให้
ยิง
เดินมาเดินมาก่อนเดินก่อนแม็ก เดินก่อน เดิน ไม่ต้องรีบตัวหลัง ไม่รีบไม่รีบดีมาก
โอเค
ไปลงเดินขึ้นมา ไปไป เดินมาเดินให้
ไปขึ้นดิขึ้นดิ
ให้ไปเลยบูมขึ้นไปหนึ่ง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 
ไป
ขี่ไปขี่ไป ใส่ เดิน โอเคโอเคโอเค กล้าคว้าบอลเล่นเหมือนซ้อมกล้าคว้าบอล ง่าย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  ง่ายง่ายไม่รีบ
เฮ้ยต้องได้แล้ว เฮ้ย
มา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  เดินมาเดินมาเดินมา เขาโยนอย่างเดียวเขาโยนอย่างเดียวให้
ไปแล้ว
ไม่ได้กลับมา ไปให้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ว้าย
จวบ
ว้าโอ้ย
โอเคดีมาก ดีมากดีมากโบไม่เป็นไรลงมาใหม่เร็ว พาขึ้นไปพาขึ้นไปพาขึ้นไปแล้วตัดช่องนู้นได้ไหมตัดช่องนู้นได้ไหมตัดช่องนู้นได้ไหม ดีมากเอาบอลลง ง่ายๆโบมไปหนึ่งหนึ่ง ง่ายง่ายง่าย ไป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 ไอ้เจชิต้า บอลบอลไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอ้ ดีมากแม็กแม็กโอเค
โอ้ยมือสั่นเลยอ่ะบอลยิง โอ
ไอ้
้
ไอ้กล้าเคาะเลยนะบอลเขาโยนอย่างเดียว มามามาเหมือนเดิมเหมือนเดิม ไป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 ไอ้เจชิต้า บอลบอลไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอ้ ดีมากแม็กแม็กโอเค ไปเขาไม่เข้าหรอกไปปาขึ้นมาไอ้ต้นโวตัดช่องได้ไหมตัดช่องได้ไหมถ้าได้ แม็กแม็กมึงเอาสุดทัวร์มึงมีน้ำหนักให้ถึงหน่อย บอลเขาเลี้ยงอย่างเดียว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปตัวหลังตัวหลังไอ้แบ็คตัวหลัง ไปเดินมาไม่รีบเดินมาเดินมาไม่รีบ เดินมา เอาซ้ายเอาซ้าย เอาซ้ายเอาซ้าย
ล้ำหน้าโอเค
ซ้ายซ้ายแล้วเข้ามาหา เก็บลง ไปไปไปเพชรเอาก่อนให้ ตัดช่อง ไปเอง เช็คตัวเองบอส วันทู สวยงามนิดนึง
ยิงหวบ
โอเคโอเค
สวยสวย
ง่ายง่ายง่าย โอเค
ดีมากดีมาก
น้ำมานั่งหน่อย
ไม่ไปลองไม่ไปลอง
ยูโร เดี๋ยวมาหาพาสปอร์ตตัวเองไปหาพาสปอร์ตตัวเองถือไว้เลยเร็วทุกคน เป็นสำรองเดินขึ้นมาผมเดินเดิน อย่าหลบดิ ไม่ต้องรีบ ไปกล้าคว้าบอลพิจารณา
เย้เนมดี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 
มั่นใจตัวเองหน่อยพ่อ ง่ายๆ เปลี่ยน ไปไปช่องไอ้บัวบัวบัว ไป ง่ายง่ายง่ายเข้าหาตู้ช้าช้า ช้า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 
โอ้ย
โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
บอสนิดเดียว
มาสามคนมา อ่ะออกมาเลย
น้ำลูกน้ำดีดี
ไอ้บดไอ้
น้ำลูก
ไอ้ไอ้ไล่นะ ไปง่ายๆไปง่ายๆขยับ ตรงกลางหายไปเองตัดช่อง บอล
โยนจะโยนมาสวยมาเลย
ไม่ง่ายง่ายง่าย
ว้าว โอ้โหยิ้มยิ้มยิ้ม ดูมันยิ้มดูมันยิ้ม
อยู่ตรงกลางนะตรงกลาง แถวสองนะพี่เล่ ง่ายนะง่ายง่าย
ยิง
ง่ายเอา เดินมาเดินมา ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
เป็นไรดีแล้ว
เก็บเล่น ไม่ฟาวไม่ฟาวได้ ได้ไล่ ไล่บอลได้เร็วมึงเดินทำไมล่ะ ไปพอเดชเยี่ยมมาให้ให้ให้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปเองให้ง่ายง่ายง่าย
ไปดิ
ไปดิ ไปดิ
โอ้ย
ไปให้ ไปดึง เดิน
โอ้ย
โอ้ไม่มาทั้งทีมเลย
โอ้ย
เอาใส่ดิใส่ดิ เร็ว ง่ายง่ายง่ายพอดีสุดสุด สุด สุด สุดเร็วเร็ว ง่าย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  ง่ายง่ายเข้าหาบอลเร็วเร็วไล่สุดเลยเก็บเล่น
หนีบพ่อหนีบ
ตามช่องเองไปนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยต้องได้แล้ว เฮ้ย
โอเค
โอเคหมดเวลา วู้
หรือว่าห้าโมงเย็นมั้ง ต้นต้นต้น
วู้
ต้นเดิน เดินได้เลยเดินได้เลย เดินมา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 ไปเอา ไปไปไปตรงคนตรงคน ไปเร็วง่ายๆเล่นก่อนบนไม่รอไม่รอ ไม่รอ เดิน เดิน เดินง่ายๆเปลี่ยนไปมาเร็วเปลี่ยนนะเปลี่ยน ไปไปให้
บอลขึ้นดิ
ให้ให้ให้บอลเคลื่อนมา ไม่รีบนะโบไม่รีบ ไม่รีบ
โอเค เลิศ
ไปบอสไป
บอลทำไม ไปดิ ไป เก็บไป เร็วเร็วให้ให้เอาเอง
ยิง เฮ้ยไปไหนอะลูกอะ ไม่เข้า
ไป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  ไป
โอ้ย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 ผลักเลยเมื่อกี้ หมดเวลาครึ่งแรกนะคะ
กินน้ำมาดู แข็งเลยน้ำแข็งเลย ต่อบอลไป ต่อบอลไปออกบอลเร็วๆไปข้างหน้าเติมไปบอล ไปตัดช่องไปเลยพาเข้าไป ข้าง ให้มาให้มา ไปพาขึ้นไปพาขึ้นไปไม่มีใครพาขึ้นไปตัดช่องไปกายกล้าพากล้าพากล้าพา ไป ทำเร็วดิเฮ้ย เดี๋ยวเร็ว ระวังด้วยระวังด้วยอย่ารอบอลลง ระวังด้วยระวังด้วย
เฮ้ยไม่เข้า ตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเกือบไปแล้วนะลูกอยู่นี่นะเฮ้ย แข่งไม่ได้ไป เดินมาเดิน เดินไปไปเดินเลยเดินเลยเดินให้ไป ไปเองโอ๊ตไป เฮ้ยเข้า แค่แค่ไปไปเพชรเลยเพชร ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาเอง พลิกเองพลิกเอง ไปไปเพชรไปให้ไป เก็บลง ไม่ต้องรีบ เดินเดิน เดิน เดิน เฮ้ยเขาเลี้ยงผ่านได้ไงเนี่ย อย่าพวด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  เดินมาเดินมาเดินมา อย่าเป้าอย่าเป้า เร็ว ได้เล่นได้เล่น เอียง ไปไปตามไปดิเอาบอลลงก่อน แข็งแรงเลยเด็กกีตาร์เอาใหม่
อืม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 
ห้องบน ไปดิ ไปดิไปดิ มามาเปลี่ยนบอลมา ไปดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพักก่อนไปนั่งนั่งไปเอาน้ำแข็งเลยไม่ต้องไงนั่นไม่ต้องร้องนะห้ามร้องไห้เห็นไหมน้ำแข็งเลยไป
เป็นไรครับป้าหมอตะคริวเหรอคะ
ไม่ใช่ ไอ โดนเตะใช่ไหม
ไอ้ร้อน
他就习惯别人吹的时候，一脚把球踢掉。上好几次了，已经给他警告过了。对，老喜欢这样。
มาเร็ว ไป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 โอ้ย ไปเองกระชากกระชาก ไปเอง เล่น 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 ไป ไอ้ยูโรพร้อมหน่อย
不要黄牌，十分钟。担架，担架，担架，担架在上面。
ไปเก็บไปเร็วเร็วยาว เล่นมาเล่นมาอย่าพวดอย่าพวด อย่าพวดอย่าพวดไปไปเร็ว เก็บ ไป ระวังครับไปเลย ไปเลยไปเลย
เฮ้ย ในที่สุด ยูโรยิงแล้ว สุดยอด
เร็วเร็วถอดออกเร็ว เร็ว ไปเอาบอลให้
หมดเวลาครึ่งหลัง
มีปัญหาใช่ไหม มีใช่ไหม
เดี๋ยว
ไม่ตกลงมีใช่ไหม
ครับปิดคลิปด้วยครับ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับ เตะบอลหลายรอบแล้ว ทนนั้นกัดฟันทน
เจ็บ
กีฬากีฬากีฬาวิถี
หล่อจังเลยโบ๊ทวันนี้
อยู่แล้ว
รอเนี่ยร้องไห้ร้องไห้
เตะบอลหลายรอบแล้วอ่ะ ว่ากัดฟันทนเลย
ไม่ไหวนอนนอนนอนร้องเลยใช่ไหม